ขอบคุณขอบคุณขอบคุณทันทีการุณนำกำลังใจมาให้ ลุงป้าไม่มีอะไร จะตอบแทนให้นอกจากคำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ที่วัดพระธาตุสุพรรณหงส์อยู่ที่ บ้านบ้านคำใช่ไหมคะ
บ้านว่านครับ
บ้านว่านเนาะ ต่ออยู่ข้างในเลยจ้ะ อันนี้จะเป็น ตลาดเขาจะตลาดนะคะตลาดวัฒนธรรมชุมชนเนาะนี่คือโอท็อปนะคะ
มีป้ายอยู่ครับ
มีป้ายอยู่นะคะเขาจะมีการใส่บาตร นะคะ เป็นชุมชนโอท็อปศรีสะเกษนะคะเนาะแล้วก็จะมีการขายนะคะ มีการขายสินค้าอยู่ทางนู้นนะคะสินค้านะคะขายป้ายให้ด้วยก็ได้
ตลาดโบราณชุม
ข้อมูลท่องเที่ยวคุณธรรมวัดสุวรรณหงส์บ้านว่านตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ไปถ่ายวัดตรงนี้ มาดูวัดสวยๆนะคะเนี่ย วัดสุวรรณหงส์นะ เขาก็จะตั้งชื่อสร้าง อะไรนะสุวรรณหงส์นะเรือสุวรรณหงส์สวยมากเลยนะคะคุณ
ใช่ครับ
ค่ะมาถ่ายใส่กำลังพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีตรงนี้นะคะ สวยนะคะ ถ้าเกิด
เป็นเรือสุพรรณหงส์อยู่กลางน้ำเนาะ
ใช่ใช่
เป็นโบสถ์ใช่ไหมครับ
เป็นโบสถ์ข้างในค่ะ
โบสถ์อยู่กลางน้ำ
อืม ว่าช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยเพราะว่ามันเนาะ เหตุการณ์ ก็เลยเงียบๆนะคะ ที่เรามาถ่ายก็จะไม่มีคนนะคะนี่มาถ่ายให้ดูนะคะ สวยมากนะคะนี่สวยสวยมากเลยนะคะ ทางโน้นก็จะ พระกำลังทำวัดพอดีนะ กำลังทำวัด เราไม่ไปดูทางโน้นนะที่เขาทำอะไรนะสะพานทางโน้นนะ
ครับฝั่งโน้นใช่ไหมครับ
ค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นสถานที่ขาย ของชุมชนนะของชุมชน
ฝั่งนี้ครับ
เป็นสินค้าโอท็อปสินค้าโอท็อป
ช่วงนี้น่าจะงดนะครับ
งดงดค่ะ